รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
การเดินทางแห่งความสุขกำลังจะเกิดขึ้นที่นี่ จังหวัดระยองยังมีมุมมองที่น่าค้นหา เส้นทางประวัติศาสตร์ ศิลปะวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า อาหารและวัตถุดิบท้องถิ่น สวนผลไม้นานาชนิด และวิถีชีวิตของชาวภาคตะวันออก สัมผัสความสุขมุมมองใหม่ และออกเดินทางไปกับเรา at My Way ทางสายสุข เมษาน่ะหน้าร้อน แต่ถ้าเธออ้อนน่ะน่ารัก เฮ้ย ยื่นมือให้เอาเบอร์บัง ถ้าแดดมันบังให้เอามือมา เฮ้ย พูดอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ at My Way ทางสายสุข ปี สาม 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 รายการของเรานะครับแน่นอนนะครับว่าคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยเที่ยวแบบคนรุ่นใหม่ครับที่มีหัวใจรักชุมชน และสิ่งแวดล้อมนะครับเที่ยวแบบหนึ่งวันเต็มๆเลยกับผมวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลหนองตะพานนะครับอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองซึ่งเราเนี่ยเคยพาคุณผู้ชมมาแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยจะพามาอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนแน่นอน สนุกกว่าเดิมมันกว่าเดิมแน่นอนและที่สำคัญนะครับ วันนี้ครับ เรามากันธีมแบบธีมรักโลกครับ นี่พร้อมแล้วไปเที่ยวเลยดีกว่าครับหนองตะพานบ้านค่ายระยอง แน่นอนครับมาคนเดียวแบบนี้นะครับไม่ได้ครับวันนี้ผมได้รับเกียรติครับท่านนายกครับ นายกประจำตำบลหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับขออนุญาตเรียกพี่แล้วกันนะครับพี่ธนพลสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ท่านนายกยังดูหนุ่มวัยรุ่นอยู่เลยนะฮะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้เราจะพาไปเที่ยวไหนดีครับ
วันนี้เราก็จะพาไปชมสวนมังคุดนะครับคุณภาพ ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วก็ในตำบลหนองพานเราก็เป็น Product Champion ด้วยนะครับมังคุดครับ
ที่นี่บอกว่าสามารถที่จะเก็บแล้วเอากลับไปชั่งแล้วก็ส่งกลับไปขายได้เลยด้วย
ก็สามารถที่จะเก็บทานในสวนได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ซื้อหน้าสวนได้นะครับหรือสั่งออนไลน์ใส่กล่องได้เดี๋ยวรู้ผลิตภัณฑ์กันนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
โอเคงั้นไปกันเลยดีกว่าครับท่านนายกครับไปครับ
ครับครับผมครับครับ
ตามมาเลยครับแถวนี้เนี่ยเขานิยมปลูกมังคุดเหรอฮะเห็นไม่นิยมปลูกทุเรียนกันเหรอฮะแถวนี้
ครับผมที่นี่เนี่ยนิยมปลูกมังคุดครับก็มีมากกว่า สามสิบ สวนด้วยกันนะครับ
ครับ แต่มังคุดนี่ถือว่าขึ้นชื่อเลยของหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายใช่ไหม
ใช่ครับผมครับแล้วก็การจัดการน้ำของเราดีนะครับเรามีน้ำชลประทานที่ที่ตลอดทั้งปี
ครับ
สองเรามีการจัดแปลงผสมผสาน
ครับ
เรามีหมากมีกล้วยมีมะพร้าวแล้วก็มีมังคุดที่เป็นพืชหลักนะครับที่อยู่ในแปลง
ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเห็นในแปลงการจัดสรรพื้นที่
ครับ
ที่เป็นแบบท้องร่องนะครับเย็นสบายร่มรื่นด้วยนะครับ
ครับ ครับถึงที่แล้วใช่ไหม
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
ถึงที่แล้วท่านนายกเดี๋ยวเราลงไปดูในสวนนี้เลยฮะชื่อว่าสวนลุงพานะสวนมังคุดลุงพาไปดูกันครับว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ
ครับสวนมังคุดครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในสวนมังคุดลุงพานั่นเองนะครับ
สวนลุงพาเนี่ยครับก็เป็นมังคุดที่ตอนนี้นะครับตั้งแต่ปลูกมาถึงปีนี้ก็สามสิบห้าปีแล้ว
ครับ
นะครับในตำบลหนองพานเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนส่งประกวดนะครับ
ครับ
มังคุดระดับจังหวัดนะครับ
ครับ
ก็ที่ผ่านมาก็ได้รางวัลมาหลายปีซ้อนด้วยกันนะครับก็อยู่ที่ความหวานนะครับการการดูแลทำให้ผลผลิตเนี่ยได้ผลผลิตที่ดีนะครับ
ครับ ครับ ครับสามารถเด็ดจากต้นรับประทานได้เลยด้วยสวนลุงพา
ได้ครับก็คือปีที่แล้วเราก็ทำนะครับในเรื่องการให้นักท่องเที่ยวหรือเอ่อคนที่เดินทางเข้ามาอยากจะเก็บเองทานเองในสวนนะครับก็จะเป็นความรู้สึกพิเศษ
ครับ ครับ ครับ
ในการที่เราได้ได้เก็บเองสอยเองแล้วก็ทานเองที่ต้น
ครับ
นะครับ
ไปหารับประทานกันเลยดีกว่าท่านนายก
ใช่แล้วเดี๋ยวก็จะบอกวิธีการเลือกมังคุดด้วยนะครับ
ได้ฮะ
ว่าบางทีเราจะซื้อมังคุดเนี่ยจะเลือกยังไง
อ่า
บางทีบีบไปกดของแม่ค้าเขาบุบ
เฮ้ยกดอะไรของแม่ค้าบุบ
มังคุดนะฮะลูกมังคุด <laughs> ใช่ใช่
โถตกใจนึกว่ากดมือ ไปท่านนายกพาผมไปหาต้นที่สามารถรับประทานจากต้นได้เลยดีกว่าไปเลยครับตะกี้เราเดินเลงกันอยู่นะฮะผมเห็นอยู่ทางด้านนู้นประมาณลูกสองลูกนะฮะ
ครับผม ได้ครับได้ครับ ได้ครับ มันเป็นเสน่ห์ในการเก็บมังคุดนะครับ
ยังไงอ่ะ ครับ
มันไม่ใช่มาถึงแล้วจะเก็บได้เลย
อ่า
ต้องยืนแล้วมองไปรอบๆเพื่อสแกนลูกที่
ครับ
ดำที่สุดแล้วก็มังคุดเนี่ยนะครับก็เป็นพันธุ์เดียวก็คือมังคุด
ครับ
แบบนี้นะครับแต่รสชาติไหนลูกโตลูกเล็กอยู่ที่พื้นที่อยู่ที่พื้นที่
อย่างต้นนี้ที่เราเห็นเมื่อกี้นี้อายุเขานานเท่าไหร่ฮะสูงขนาดนี้
เดี๋ยวลองอันนี้ก็สามสิบห้าปีเราจะให้ความสูงไม่เยอะ
ครับ
เราจะบั่นทอนยอดเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับไม้สอยนะครับ
เสียบเข้าไปเลยนะ
อ่านั่นครับไปเลยฮะ
ให้มันตรงแง่งกับ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็
บิดข้อมือนิดนึงครับ
ป๊าบเข้าให้
ได้ครับในอีกลูกนึงฮะ
อ๋อสองได้หลายลูกติดเลย
คือ ไม้ยาวอย่างเงี้ยสอยได้ สามถึงสี่ ลูก
โอ้ย
อยู่ที่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก นะครับ
ปั๊บ แมปเข้าให้
ได้
นี
ทานเลยครับนี่ฮะ
่ มีเทคนิคการปอกไหมฮะ
ก็ก็ต้องบีบรอบๆแล้วก็เปิดใช่บีบรอบแล้วก็เปิดอย่างนี้ฮะอย่างเช่นถ้าเราไปซื้อมังคุดเนี่ยนะฮะอย่างเงี้ยสดๆจากต้น
บีบรอบๆ ครับ
คือจะสภาพอย่างนี้เลย
ก็จะมีนิดหน่อย
ก็คือ จะไม่มีรอยถลอก
อืม
จะไม่มีรอยบุบ
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับ
มังคุดที่ดีรสชาติมันเป็นยังไงท่านนายก
ก็จะมีหวานอมเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว
นะครับก็ไม่ได้หวานมาก
อืม
นะครับแต่ว่าต้องดูว่าถ้าถ้าเฉดสีดำผิวเยอะ
ครับ
ก็จะมีความหวานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามลำดับครับ
ครับเราลองชิมเลยได้ไหมฮะเราลองชิมมาสดแต่ว่าเราตรวจเอทีเคกันแล้วนะ
ได้ครับได้เลยครับ ได้เลยครับ ได้ครับ
นี่ผมตรวจ พี ซี อาร์ ประจำเลยทุก
ได้ครับ
สามสี่ วันนะฮะขออนุญาตลองชิมดูนะครับ
ครับ ขนาดลูกลูกนี้ยังไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะครับแต่ก็หวานแบบธรรมชาติ มันได้ความสดจากต้นนะครับ
อันนี้คือหวานอร่อยฉ่ำแล้วคือตะกี้นี่คือสาบานเลยนะว่าเก็บจากต้นจริงๆตะกี้ที่เห็นนะฮะไม่ได้แบบว่ามีการเซตอะไรเกิดขึ้น
ครับผม
อร่อยจริงๆแล้วงี้ขายแพงไหมมีเป็นฤดูไหมช่วงไหนผลผลิตเยอะขายแพงขายถูกมีไหมฮะ
ก็จริงๆถ้าหน้าสวนเนี่ยนะครับก็ก็เป็นไปตามตามราคาตลาดนะครับมีขึ้นมีลงนะครับ
ครับ ครับ แต่ผมแอบสังเกตเห็นอย่างหนึ่ง ด้านหลังเนี่ยทำไมมันมีต้นหมากแบบสลับกับต้นมังคุดด้วยเพราะอะไรอะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเรามีท้องร่องปุ๊บเนี่ยเราจะปลูกหมากก่อน
ครับ
นะครับหมากเนี่ยเป็นพืชให้ผลผลิตระดับสูงนะครับแล้วก็ภูมิปัญญาของคนในตำบลหนองพานนี่ก็ขึ้นหมากนะฮะเราใช้คนขึ้นนะครับ แล้วก็ต้นหมากนี่ใช้ทำเอ่อทำบ้านได้ทำเอ่อเถียงนาขนำนาได้
ครับ
นะครับที่อยู่อาศัยได้แล้วหมากวันนี้เราก็ จำหน่ายนะครับเป็นหมากดิบ
หมากดิบ
นะครับเดี๋ยวเรามีทาซานขึ้นให้ดู
อ๋อมีทาซานให้ดู
นะครับมีทาซานขึ้นให้ดูด้วย
จำได้แล้วที่เราเคยมาไงถ้าคุณผู้ชมดูเทปย้อนหลังที่เขากึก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 ไป
ครับผม ใช่ใช่
แล้วก็กระโดดจากต้นไปอีกต้นหนึ่งเลย
ครับผมครับ
งั้นไหนๆมาวันนี้อีกรอบหนึ่งแล้วผมขออนุญาตไปดูพี่ทาซาน
ครับผม ครับผม
เก็บพวกใบหมากอะไรอย่างนี้ด้านบนหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ตอนนี้อยู่กับแก๊งทาซานโอ้โห
<laughs> ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีกัน
วันนี้แก๊งทาซานคราวที่แล้วเรามามีท่านเดียว
ครับ
น่าจะเจอพี่คนนี้แหละ
พี่จิ๋ม
พี่จิ๋ม
ครับ
อ่าวันนี้มามีเพื่อนมาแล้ว
น้องเอ็ม
ยังไงฮะพี่เอ็มสวัสดีนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวขอดูลีลาทั้งสองท่านหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างดูหน่อยว่าลีลาเป็นยังไงจัดไปครับพี่
ครับผม อ่า ครับ
เอาละตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะครับมีแค่ผ้าหนึ่งชิ้นในการที่มัดข้อเท้าเท่านั้นเอง
อ่าเขาเรียกว่าผ้ากระสอบฮะเอามาทำเป็นเลขเลขแปด
ผ้ากระสอบ กระสอบข้าว
infinity
อ๋อมันจะมีมันจะมีความฝืดหน่อย
ใช่ครับเขาเอามาทำเป็นแล้วก็เรียกว่าปลอกไว้สำหรับขึ้นหมากครับ
อ่า ประหยัดด้วย ทำเองได้
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
เอาละคุณผู้ชมครับดูนะครับวัยรุ่นสามสิบกับอายุหกสิบนะฮะใครจะเร็วกว่ากันนะฮะตอนนี้ขึ้นไปแล้วจากต้นสู่อีกต้นหนึ่งนะครับโดยที่ไม่ต้องลงมา
ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
นี่นะ โอ้โหกระโดดลงไปเลย กระโดดข้ามเป็นทาซานของจริงทาซานต้นหมากไม่ทาซาน ต้นเถาวัลย์
โน้มโน้มไปอีกต้นแล้วครับต้นที่สามแล้วครับ
สามต้นไปแล้วนะครับใครได้มากต้นเอาไปเลยจากผู้ใหญ่นะครับ ห้าพัน บาท
<laughs>
และตอนนี้ครับก็เราเอาเขาลงมาแล้วนะครับโอ้โห
ลงมาแล้ว
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่จิ๋มนะฮะกับพี่เอมมากๆเลยที่แบบโอ้โหอุตส่าห์มาเป็นทาซานประจำตำบลนะ
ครับผม
เรียกว่ามาออกกล้องให้เราเลยวันนี้ขอบคุณมากนะครับแต่เดี๋ยว
ครับครับ
พี่พี่แจ้กับกับท่านนายกอยู่ผมก่อนนะ
ครับผม
ครับ
ไปดูครับว่าสวนมังคุดลุงพาที่เขาแปรรูปแล้วในการส่งออกหรือว่าใส่บรรจุภัณฑ์ในการส่งขายเนี่ยเป็นยังไงไปเลยครับ และที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับก็คือผลิตผลนะครับของสวนมังคุดลุงพา อันนี้คือมันแตกต่างกันยังไงครับท่านนายกครับ
ครับผม ก็คือในในในตอนแรกเนี่ยเก็บจากสวนเนี่ยฮะก็จะมาอย่างนี้เลยนะครับ
เหมือนที่ผมเก็บตะกี้นะ
ใช่มันก็จะมาหลายๆเฉดนะครับ
ครับ
เฉดมันก็จะไม่เหมือนกัน ก็มีสายเลือดมีเข้มนะครับ
อ่า
มีมีแดงอย่างเงี้ยเราก็มาคัดนะครับประเภทสายเลือดนี่ส่วนใหญ่ก็จะไปต่างประเทศเพราะว่า
อันนี้ส่งต่างประเทศ
จะเดินทางได้ไกลที่ดำแล้วนะครับที่ที่แดงเข้มเราก็จะแยกมา
ครับ
แยกมาคัดทำสะอาดนะครับ แล้วก็บรรจุผลิตภัณฑ์ของของตำบลหนองพานก็จะมีกล่องอยู่สองแบบ
ครับ
ก็เป็นแบบพรีเมียมนะครับแบบนี้เราก็จะบรรจุอย่างนี้เพื่อเพื่อส่งให้ลูกค้านะครับ
อืม
ทางไปรษณีย์ทาง ผู้ประกอบการขนส่งนะครับ
ไซส์เต็มมือเลยนะไซส์ใหญ่มากนะเนี่ย
อันนี้ห้ากิโลอันนี้เป็นแบบพรีเมียมนิดนึงนะครับจะคัดลูกให้หน่อยพิเศษ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบคละ
ครับ
ห้ากิโลเช่นกัน
ห้าร้อยห้าสิบแบบพรีเมียมนะครับห้าโลก็คือไซส์เนี่ยจะใหญ่พอๆกันหมดเลย
ครับ ครับ
ส่วนแบบคละเนี่ยก็จะผสมกัน
ใช่ครับสี่ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ประมาณ ก็ห้ากิโลเหมือนกัน
อ่าพร้อมส่ง
อันนี้คือราคาเน็ตรวมส่งแล้วด้วย
นะครับ ใช่ครับก็ตอนนี้เราก็จะมีเพจมังคุดหนองตะพาน
ครับ
นะครับ ก็ยังไงก็ลองเข้าไปชมได้นะครับ
ครับ
เพื่อดูว่ามังคุดหนองพานเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไร
ครับ
ทำกันยังไงมีสวนใครบ้างนะครับก็จะมีรายละเอียดซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพานเนี่ยก็พยายามทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการขาย
ครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมแอบเห็นครับอันนี้ครับมันการแปรรูปหรืออะไรฮะนี่
แปรรูปฮะมังคุดกวนคือมังคุดที่หล่นพอหล่นปุ๊บเขาไม่ได้ขายเพราะมันจะมีการชำรุดมีการบุบมีการถลอกอะไรเงี้ยเขาก็จะแกะ
ครับ ครับ
แกะเพื่อเอาเนื้อแล้วก็ไปกวน
อืม
นะครับ
รับรองนะครับว่าที่นี่เนี่ยมังคุดเขาอร่อยมากๆเลยเพราะว่าเขาได้รับมาตรฐานอะไรนะครับพี่แจ้
จี เอ พี ครับ
อ่า จี เอ พี ก็เป็นมาตรฐานของสวนเกษตรต่างๆในนี้
ใช่ครับ
ที่จะได้รับการจำหน่ายต่อ
ครับ
มีความปลอดภัยสูงด้วย
ครับแล้วก็ในมังคุดหนองพานเนี่ยก็ได้รับรางวัลหลายปีซ้อนในอันดับหนึ่งของของจังหวัดนะครับ
ครับเขาสามารถเช็คได้ด้วยนะเขามี คิว อาร์ code คอยเช็คได้ด้วย
อ่าอันนี้ครับ
นะฮะ
นี่ครับ
นี่นะฮะ
อ่ามันก็จะหวานหวาน
ตะกี้เราก็ได้ชิมไปแล้วอันนี้คือเป็นแบบพรีเมียมไหมฮะหรือว่านี้เรา
อ่าแบบคละครับแบบคละ
แบบ นี่นี่ขนาดแบบคล้านะ นี่พรีเมียมนี่ใหญ่กว่านี้เลยนะครับ
ใช่
ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสวนมังคุดลุงพานะครับที่ตำบลหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับใครแวะมานะครับหรือว่าดูรายการเราจบปั๊บเนี่ยขับมาเลยครับสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับถึงแล้วนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับห้าสิบบาทเข้าไปครึ่งชั่วโมงกินเท่าไหร่ก็ไม่อั้นหรือว่าจะเอากลับบ้านก็ได้ครับแต่ต่อไปเดี๋ยวผมไปอีกที่หนึ่งพี่แจ้ เห็นเขาบอกว่ามีที่นี่มีแบบทำจานชามช้อนส้อมจากกาบไผ่ด้วย
กำมาครับ
กาบหมากเออจากกาบหมากด้วยแถวไหนฮะ
ครับ หมู่ที่หนึ่งบ้านไผ่ครับตำบลหนองตะพาน
บ้านไผ่ใช่ไหมฮะ เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมพี่เป็นแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเป็นแบบนี้เลย
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปดูอุปกรณ์ที่แบบว่าทำจากกาบไผ่เอ้ย
กำหมาก
ทำจากกาบหมากเป็นอุปกรณ์รักโลกด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเราไปดูทาซานปีนต้นหมากแล้วนะครับตะกี้อย่างที่ท่านผู้ใหญ่แล้วก็ท่านนายกบอกไว้นะครับผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาดูของรักโลกกันต่อช่วงนี้กระแสรักโลกกำลังมาแรงนะครับวันนี้นะครับผมเลยพาคุณผู้ชมมาที่บ้านไผ่นะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านไผ่นะครับที่นี่นะครับเขาเนี่ยเอากาบหมากเนี่ยนะครับมาทำเป็นจานกาบหมากครับเป็นอุปกรณ์รักโลกนะครับนอกจากจานกาบหมากเนี่ยยังมีช้อนมีส้อมมีถ้วยมีจานมีชามอะไรต่างๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่าครับวันนี้ครับผมนัดเอาไว้นะครับหัวหน้าวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านไผ่ครับชื่อพี่สอนครับพี่สอน
จ้า
พี่สอนจ้าฟอยมาแล้ว
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่สอน
ค่ะ
วันนี้ขอพูดคุยกันหน่อยนะเพราะช่วงนี้รักโลกกำลังมาแรง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่นี่เขาบอกว่าบ้านไผ่เนี่ยทำจานกาบหมากมา โอ้โหเรียกว่าชื่อดังเลย
ค่ะ
มันเริ่มที่มาที่ไปมาได้ยังไงครับพี่สอน
อ๋อ ที่มาที่ไปก็คือชุมชนของเรานะคะ เป็นชุมชนท่องเที่ยวนวัดวิถี แล้วก็พื้นที่โดยรอบจะเป็นเกษตร
ครับ
ค่ะ ก็จะมีสวนหมาก มังคุดทุเรียน
อืม ครับ
ค่ะ และตอนเนี้ยพอดีมีนักศึกษา มา เราก็พาเข้าไปเที่ยวชม
ครับ
พอมันก็เป็นกก็คือจุดเริ่มต้นตรงนี้ขึ้นมาว่าเราจะมองยังไง
ครับ
เพราะว่ากาบหมากนี่เกลื่อนมาก
ครับ
ทำยังไงถึงจะทำให้แบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
รักโลกตรงเนี้ย
ครับ
เราก็มาจบประเด็นก่อนที่ว่าตอนแรก ก็คือนำใบตองนี่มา
ครับ
มาอัดเครื่องตัวเนี้ย เครื่องตัวแรกเลยนะคะ
ครับอ่าเครื่องนี้ใช่ไหมครับพี่สอนครับ
ค่ะ
เครื่องนี้คือเป็นเป็นโปรโตไทป์ต้นแบบเลย
ตัวนี้ต้นแบบค่ะ
เครื่องแรกเลย
เครื่องแรก
ครับ
อันนี้เราก็จะมาใช้ใบตองแทนกล่องโฟม
ครับ
เพราะว่าเราต้องการลดขยะในชุมชน
อ๋อ
ค่ะ ใช
ใช่จริงๆแล้วการลดขยะในชุมชนเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการกำจัดปัญหาขยะนะพี่เนาะก็เหมือนอย่างทาง
่ ค่ะ
GC อะพี่เขาก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ของ
ค่ะ
GC Compostable Label
อ๋อค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเห็นสัญลักษณ์นี้บนแก้วใบไหนเนี่ยก็คือเชื่อได้เลยว่าเป็นขยะเป็นแก้วที่แบบรักโลกที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติแล้วก็เป็นไบโอพลาสติกด้วยอ่าอย่าลืมนะครับสัญลักษณ์
ค่ะ ค่ะ
GC Compostable Label นะครับ
เพราะว่าในพื้นที่ของหนองตะพานกาบหมากเยอะ
ครับ
ค่ะ ก็มาขอทุนสนับสนุนละ คือเครื่องตัวนี้
อันนี้เลย
เครื่องตัวนี้เลยค่ะ
นี่คือได้สปอนเซอร์มา
ขอนายกอบจก่อน
ครับ
นายกอบจส่งต่อให้ พอได้เครื่องตัวนี้มา ก็คือ สินค้าเราขายดี
มันได้เยอะขึ้นได้ไหม
ใช่ มันตอบสนอง เวลามีงานอีเวนต์มันมีอะไรเงี้ย
ไวขึ้น
เขาก็ติดต่อเข้ามา
ครับ
พอตรงเนี้ย เราผลิตไม่ทัน
ครับมาเป็นเครื่องนั้นอีกเครื่องหนึ่ง
มาเป็นเครื่องตัวใหญ่เลยค่ะ
อันนี้เริ่มใหญ่โตละ
ใช่ เริ่มใหญ่โต
อ่าก็ถือว่าชุมชนชาวบ้านไผ่เนี่ยก็เห็นถึงความสำคัญของการลดปัญหาขยะต่างๆนะครับการจัดการปัญหาขยะต่างๆนะครับรวมไปถึงการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยใช่ไหมพี่สอน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยผมมาทั้งทีผมเห็นผมเคยเห็นนะจานกาบหมากเนี่ยเคยเห็นแต่เป็นแต่แบบจานแบบนี้ธรรมดาแต่ที่บ้านไผ่นี่มีหลายแบบมาก
ค่ะ มีหลายแบบค่ะ
มีแบบไหนบ้างครับโชว์หน่อยได้ไหมฮะ เป็นแบบกลมเป็นแบบวงรี
แบบ ใช่ อันนี้ก็เป็นจานสี่เหลี่ยม
เฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
แปดนิ้ว
อันนี้เหมือนไว้ใส่ผลไม้อะไรก็ได้นะพี่นะ
ได้ได้
น่ารักมากอันนี้
แล้วก็มาไซส์เนี้ย
อันนี้ก็ย่อมลงมาหน่อยหนึ่ง
ย่อมลงมาหน่อยอันนี้คือเจ็ดนิ้วแต่สองตัวนี้จะมาเป็นอะแดปรวมเป็น
เจ็ดนิ้ว
เป็นกล่องข้าว แล้วก็มีช้อนมีส้อม
ครับ ชอบมากไม่เคยเห็นที่ไหนทำแบบนี้นะพี่ช้อนส้อมนี่ผมถือว่าผมครั้งแรกนะ
ใช่เพราะว่า กาบหมากตรงนี้เนาะมันจะเป็นมากาบแบบเนี้ย
ครับครับ
แต่ทีนี้เราจะต้องดูว่า ส่วนไหนที่จะเราจะมาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
อืม
ใช่ค่ะ
เอางี้ดีกว่าไหนๆวันนี้ผมมาทั้งทีแล้วผมขอลองทำแบบจานกาบหมากเองเลยได้ไหมครับพี่จะได้ดู
ค่ะ ค่ะค่ะ
process ดูวิธีไปด้วยว่ากระบวนการเขาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับไปไปทำจานกาบหมากกันเลยครับ มาพี่สอนที่มาที่ไปเริ่มแรกกระบวนการในการทำจานกาบหมากต้องยังไงก่อน
ก็คือรับซื้อกาบหมากจากชุมชน
เรารับซื้อเหรอ
ใช่
แล้วเราเขาขายกันยังไงอ่ะพี่
โลละสิบบาทต้องคัดเกรดนะคะ
นี่ใช้ได้นะพี่สอน
อย่างนี้ใช้ได้ค่ะ
ขาวสะอาดใสเนาะ
ขาวสะอาด
อืม
ตอนแรกเรามาล้างทำความสะอาดก่อน
อ๋อนี่ทีมงานล้างสวัสดีครับพี่นี่ทีมล้างนะฮะ
ใช่ อ่ะอันนี้มาล้างทำความสะอาดก่อน
ล้างก็คือเหมือนเช็ดเขาให้เขาสะอาดหน่อย
ใช่มันเช็ดให้เขาสะอาด
เพราะเดี๋ยวเวลาส่งลูกค้าต้องเอาไปกินไปอะไร
ใช่อันนี้ก็ต้องมาแช่ อันนี้พอมาแช่น้ำให้มันนิ่ม
อ่า ครับ
พอมันนิ่มได้ที่แล้วเนี่ยประมาณสิบนาที
เช็ดอีก
แล้วก็มาเช็ดอีก
อ๋
เช็ดอีกรอบพอพอเช็ดเสร็จอีกรอบแล้วก็มาผึ่งตรงนี้
อ ผึ่งตรงนี้นี่ทีมผึ่งทีมผึ่ง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ต้องมาเช็ดทำความสะอาด
มาเช็ดทำความสะอาดก่อนนะฮะ
ใช่พอผึ่งห้านาทีแล้วมาเช็ดทำความสะอาด
ครับใสเลยนะสะอาดนะตะกี้
ใส่นะคะ
ที่เราเห็น
ค่ะ
ใสไม่ใช่ใสธรรมดาใสกินจวยสวยกินใจเอ้ย
ค่ะ
คือบางทีเนี่ยนะต้องสมมุติเราตัดจานได้เท่านี้มันเหลือตรงนี้เนาะเราก็ทำช้อนทำอะไรตรงนี้ขอบๆได้
ทำช้อนค่ะ ค่ะทำช้อนค่ะค่ะ
เป็นการลดปัญหาขยะนะฮะโอ้โหนี่สุดยอดเลยอ่ะพอเราตัดได้ประมาณนี้ปั๊บเสร็จแล้วส่งต่อไปสถานีไหนต่อฮะ
ค่ะ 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 ขึ้นรูปเลยค่ะ
ขึ้นรูปเลย
ค่ะ
พอเราตัดมาได้อย่างนี้ปั๊บแล้วยังไงต่อพี่สอน
อ่าเชิญตรงนี้น้องฟอยน้องฟอยลงมือทำเองเลยไหมคะ
ได้เลยครับ
มาตรงนี้เลยค่ะอ่าน้องฟอยวาง
วาง
วาง อ่าเอามือออกจากตรงนี้แล้วน้องฟอยเหยียบ
เหยียบนานแค่ไหนฮะ
เหยียบเลยค่ะเหยียบให้มัน เต็มที่เลย เหยียบลงไปเลยค่ะ
อ๋อไม่
โอเค
ยกเลย
แล้วเราก็ยกเลยใช่
แล้วเรารอยังไงแค่ไหนอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอนั่นมันก็จะขึ้นมาเองใช่มันตัดขึ้นมาเองค่ะพอได้แล้วน้องฟอยกดเลยค่ะอ่าเดี๋ยวน้องฟอยกดเลยค่ะ
กดได้เลย ได้เลยนะ
ใช่กดเข้าไปเลยค่ะอ่าเครื่องมันก็จะได้ที่ละ
เฮ้ยมีโลโก้ด้วยอ่ะ
มีโลโก้บ้านไผ่
มีโลโก้บ้านไผ่ด้วยโอ้
ระยองบ้านไผ่
นี่นะครับเสร็จมาอันนี้ก็เป็นถ้วยเหมือนถ้วยอะไรน้ำจิ้ม
แค่น้ำจิ้ม
ถ้วยน้ำจิ้มนะฮะที่ผมชอบคืออะไรไหมมีโลโก้ด้วยแล้วไม่ใช่มีโลโก้ธรรมดาแต่ละลายกาบหมากแต่ละอันสีเขาไม่เหมือนกันเพราะว่านี่คือเสน่ห์นะของกาบหมากที่ที่นี่นะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่ะโฆษณาหน่อยถ้าเกิดเขาสนใจอยากจะได้จานชามแบบจานกาบหมากแบบนี้ติดต่อได้ที่ไหนครับพี่สอนครับ
ติดต่อมาได้นะคะเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า ห้าพี่สอนค่ะ
พี่สอนได้เลย
พี่สอนได้เลยค่ะ
มี Facebook มีอะไรไหมฮะ
มีค่ะ
Facebook อะไรครับ
บ้านไผ่แต่วัดเกาะ
บ้านไผ่แต่วัดเกาะ
ค่ะ
อันนี้ได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
search ขึ้นมาใน Facebook ก็ขึ้นได้เลยก็
ค่ะ
inbox เข้ามาได้เลย และนี่ครับก็คือการสามัคคีกันระหว่างชุมชนของวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านไผ่นะครับเป็นการจัดการลดปัญหาขยะเอากาบหมากที่เหลือเนี่ยมาสร้างมูลค่าเพิ่มได้แล้วก็ต่อยอดให้คนในชุมชนเนี่ยมีเงินเอามาใช้กันหมุนเวียนในชุมชนด้วยนะครับผมเอาละที่ต่อไปเกี่ยวกับการจัดการปัญหาขยะเหมือนกันในชุมชนแถวนี้แหละใกล้ๆนี่เอง
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นการแยกขยะแต่เขาจะเอาขยะพวกนี้ไปต่อยอดทำให้ขยะไร้ค่ามันมีคุณค่าได้ยังไงเดี๋ยวไปเที่ยวผมต่อเลยครับวันนี้ขอบคุณพี่ตี้กับพี่สอนมากๆขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ มาเที่ยวกันต่อนะครับจากเมื่อสักครู่นี้พาไปดูจานกาบหมากครับเดินทางมาประมาณสักไม่ถึงหนึ่งกิโลครับอยู่กันที่นี่เลยครับวิสาหกิจชุมชนธนาคารขยะออมทรัพย์บ้านไผ่นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าธีมของเราในวันนี้เป็นธีมรักโลกครับเรามีวิธีการจัดการขยะต่างๆในชุมชนเนี่ยนะครับให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดครับและก็ที่นี่นะครับจากขยะไร้ค่าเนี่ยแต่ที่นี่ครับเขาทำให้ขยะเหล่านั้นแฝงไปด้วยคุณค่าจะเป็นยังไงนี่เห็นด้านหลังผมไหมฮะนี่ต้นซากุระครับที่ทำมาจากขวดพลาสติกที่ใช้แล้วครับไม่ต้องทิ้งเปล่าๆครับเอามาสร้างให้เกิดความสวยงามตรงนี้ได้ด้วยจะเป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงไปดูด้านในเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่ขวัญล่าแล้วนะครับเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนธนาคารขยะออมทรัพย์บ้านไผ่แห่งนี้นี่เองสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ขวัญ
ค่ะ
อยากทราบว่าเริ่มต้นเนี่ยมาได้ไงทำไมถึงต้องเป็นธนาคารขยะออมทรัพย์มันคือเกิดมาได้ยังไง
จุดเริ่มแรกเลยนะคะ เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะ หรือก่อนหน้านั้นไปอีกหนึ่งปี หมู่บ้านของเราเนี่ยมันจะมีเรื่องของขยะเยอะ แล้วก็ตอนนั้นเรามีอบต.เนาะแต่ว่าอบต.ยังไม่มีงบเรื่องของการเอาถังขยะมาวางไว้ให้
ครับ ครับ
คราวนี้มันก็มีปัญหาว่าพอมีขยะเกิดขึ้นเนี่ย คนในหมู่บ้านก็ไม่รู้จะไปไหน ก็ไปเหวี่ยงไว้ตามตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้มั่งอะไรอย่างเงี้ย ในสมัยก่อนอะพอเข้าไปเหวี่ยงเหวี่ยงไว้เราจะไม่เห็นว่ามันถุงพลาสติกเนาะ แต่เมื่อไหร่แล้วแต่ที่มีการพัฒนาและมีการตัดหญ้าปั๊บเนี่ย
ครับ อืม
ไอ้เศษขาวๆเนี่ยมันก็จะเต็มหมู่บ้านไปหมดเลยนั่นก็หมายความว่าขยะในหมู่บ้านของเรานี่มันล้น
ครับ
ล้นหมู่บ้านแล้วนะ
มันเยอะเกินละ
มันเยอะเกินแล้วเอ๊ะแล้วเราควรที่จะทำยังไงกับมันดีล่ะ
ครับ
เฮ้ย เรามาจัดการเรื่องขยะกันดีไหม แต่หลายๆคนก็มองว่าการจัดการขยะมันเป็นเรื่องยากนะ
ครับ
พี่ขวัญเองก็มองว่ายาก
ครับ
แต่พี่ขวัญก็มองที่อื่นเหมือนกันว่าที่อื่นยังทำได้ทำไมเราทำไม่ได้
อืม
เริ่มต้นจากการคัดแยกในครัวเรือนก่อนเลย
ครับ
ให้เป็นขยะสี่ประเภท
ครับ
รีไซเคิลนะคะ ทั่วไปเป็นขยะอันตรายแล้วก็ขยะอินทรีย์
ครับ
พอพี่ขวัญดูแล้วขยะทั่วไปนี่เยอะมาก ขยะรีไซเคิลก็เยอะ
อืม
แต่พอขยะรีไซเคิลที่มันเยอะแล้วเนี่ย ทำยังไงดีอะ เขาก็เอาขายให้กับรถซาเล้งทั่วไป
ครับ
คนบ้านเรายังมีความยังขาดการออมจิตสำนึกเรื่องของการออม
ครับ
ไม่มีเงินออม เราอยากให้คนบ้านเราออมอะ
อืม
ออมจากขยะดีไหม
ออมจากขยะด้วยเหรอพี่
ใช่พี่ขวัญ
ขยะนี่สร้างเงินให้ชุมชนได้ด้วยเหรอ
สร้างได้
สร้างยังไงพี่
นี่แหละ พี่ขวัญก็เลยให้เขาคัดแยกขยะ เอาขยะรีไซเคิลมาฝากไว้กับพี่ขวัญ พี่ขวัญก็เปิดเป็นรูปแบบของธนาคารขยะออมทรัพย์
อ๋อ มันเลยเป็นชื่อธนาคารขยะออมทรัพย์เพราะว่าให้ทุกคนเอาขยะที่มันสามารถรีไซเคิลได้หรือว่า upcycling ได้มาให้กับพี่และพี่ก็จะให้เงินเขา
ใช่ ใช่เอามาฝาก ใช่ ก็ไม่ให้ไปค่ะให้เป็นเงินเก็บในสมุดบัญชีของเขา
เขายังไม่ให้เหรอ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเขาใช้หมด
ใช่ ใช่เก็บไว้
จากขวดพลาสติกเหล่านี้เนี่ยนะพี่นะ
ถูกต้อง
ขวดพลาสติกที่เหมือนกับว่า เอ้ย เอ้ย
มันไร้ค่าไม่มีอะไรแล้ว
เหมือนกับ เหมือนกับเอ้ยเหมือนกับเสื้อตัวนี้หรือเปล่า
<chuckles>
เพราะเสื้อตัวนี้ก็ทำมาจากขวดพลาสติก
<chuckles> อ่าใช่
upcycling เหมือนกัน
ค่ะ
จีซี ก็คือประเภทเดียวกัน
จ้า ประเภทเดียวกัน
แล้วออมทรัพย์ได้ไงต่อ
แต่ทันทีที่คุณมาฝากไว้กับเรา คุณไม่มีสิทธิ์เอาเงินไปใช้ จนกว่าจะครบหนึ่งเดือนแล้วคุณมาเบิกได้หนึ่งครั้ง
อาจจะได้สักห้าหกร้อยพันหนึ่ง
ใช่ แต่ต้องติดบัญชีไว้ยี่สิบบาทนะ
พอเขาเปิดบัญชีกับเราสิบบาท ซื้อเล่มใช่ไหมฮะแล้วยังไงต่อครับ
จ้ะ จ้ะ ก็พอซื้อเล่มปั๊บก็เอาขยะมาให้กับเรา
ขยะ สองประเภทเนาะทั่วไปกับ
สองประเภทหาทั่วไปกับขยะรีไซเคิล
รีไซเคิล
เราเอามาถึงปั๊บเราก็จะมาทำการคัดแยก ขยะประเภทไหนที่เราจะมาสร้างมูลค่าเพิ่ม เราก็จะแยกเอาไว้
ครับ
ขยะประเภทไหนที่เราคิดว่าเรายังไม่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ เราก็จะขายส่งต่อ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะรับแต่ขยะที่สามารถรีไซเคิลได้กับ upcycling ได้ประมาณนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วเราเอาขยะที่สามารถรีไซเคิลกับ upcycling มาได้แล้ว แล้วเราไงต่อแปรรูป
เราก็มาแปรรูป
แปรรูปยังไง
มาคัดแยกก่อนนะคะ ว่าเราจะแปรรูปอะไร พี่ขวัญจะจัดการขยะที่มีอยู่ พี่ขวัญดูแล้วปริมาณขวดเยอะ ขวดที่ขายได้พี่ขวัญจะขาย แต่ขวดที่ขายไม่ได้จะเป็นปัญหาสำหรับพี่ขวัญ พี่ขวัญก็เลยเอามาแปรรูปเป็นไม้กวาด
อืม
ส่วนขยะทั่วไปประเภทหลอด พี่ขวัญก็เลยเอาหลอดเนี้ยมาแปรรูปเป็นหมอนเต่ามะเฟือง โดยเอาหลอดเนี้ยตัดที่ในขนาดมาตรฐาน
ครับ
ยัดไปในนี่ทำเป็นหมอน พวกหมอนรองคอเบาะรองนั่ง
เป็นเหมือนแทนนุ่นแทนอะไรไปใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะแทนใยสังเคราะห์
อ๋อเราก็แปรรูปได้อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายในการแปรรูปแล้วเอาไปจำหน่ายขายต่อละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามี product อะไรบ้างตอนนี้ที่เราทำมาที่นี่
ตอนนี้นะมีไม้กวาด ไม้กวาดลาน ไม้กวาดพื้นนะคะ มีหมอนมะเฟือง หมอนรองคอ เบาะตะหนุ แล้วก็มีกระเป๋า
โอ้ผมขอดูหน่อยว่า process เขากระบวนการเขาเป็นยังไง พาผมทัวร์หน่อยได้ไหมครับพี่
เชิญค่ะ ได้ค่ะ
ไปทัวร์กันเลยครับ
ค่ะ
ไอ้พวกสิ่งดีๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงพี่ขวัญ
มันก็ต้องเกิดมาจากจิตสำนึกของคนในชุมชนนะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ ๆ เลยคือคนที่อยู่ร่วมกัน
ครับ
นะคะ คนที่อยู่ร่วมกันในชุมชนมีแนวคิดเดียวกัน
ครับ
มีความคิดไปในทางเดียวกัน ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็สำนึกรักบ้านเกิดด้วยตัวของเขาเอง
แต่ก็ถือว่าพี่ขวัญเนี่ยเป็นเหมือนกับกำลังหลักเลยนะ แล้วก็เป็นเหมือนผู้นำกลุ่มในชุมชนนะฮะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความเขาเรียกว่าไงเข้าใจในขยะที่มันไร้ค่ามากขึ้นทำให้เกิดคุณค่าในตัวเอง
ค่ะ ใช่ ใช
สุด่ท้ายนี้พี่ขวัญฝากอะไรหน่อยสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ก็ตาม หรือว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านว่าขยะเนี่ยมันไร้ค่า แต่มันสามารถที่จะสร้างคุณค่าได้
ใช่ พี่ขวัญก็อยากจะฝากแค่ว่าทุกอย่างขยะที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากตัวคุณ ถ้าคุณไม่จัดการด้วยตัวคุณใครจะเป็นคนจัดการให้นะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยว่าขยะทุกชิ้นที่คุณนำเข้ามาให้คุณพิจารณาก่อนที่จะนำขยะเข้าบ้าน ว่าขยะชิ้นนี้มันสมควรที่จะรับมาจากร้านค้าหรือไม่ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ปฏิเสธถุงปฏิเสธโฟมนะคะ หรือปฏิเสธขยะที่มันไม่สามารถเอาไปรีไซเคิลได้ พี่ขวัญก็ขอแค่นี้
ครับ
ถ้าทุกคนมีจิตใจที่ร่วมกันแบบนี้รวมทั้งร้านค้าด้วยนะคะ โลกใบนี้มันก็จะสวยงามและเราก็จะช่วยกันรักษาโลกใบนี้ไม่ให้ป่วยนะคะ
ชนะเลิ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ศเธอประกวดนางงามได้เลยนะโหพี่ขวัญวันนี้ขอบคุณพี่ขวัญมากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้เรานะครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาพามาทัวร์ที่วิสาหกิจชุมชน ธนาคารขยะออมทรัพย์บ้านไผ่แห่งนี้นะครับแล้วผมเชื่อเลยว่าชุมชนนี้เขารักกันนะน่ารักมากๆเลย
ค่ะ
ทุกคนดูแลกันบางคนนี่ตะกี้นี่พี่คนนี้ทำจานทำจานอยู่ดีๆ
<laughs> ใช่
มาที่ตรงนี้แล้ว
ใช่ ๆ เพราะว่าเราเรา
ช่วยกันทุก station
เรา เราเราทำช่วยกัน เราเป็นหมู่บ้านเดียวกันน่ะค่ะ
โอ้โหน่ารักมากวันนี้นะครับให้ผมได้เห็นเลยว่าจากขยะไร้ค่าเนี่ยมันไม่มีแบบ
ไม่มีคำว่าไร้ค่า
มันไม่มีไม่มีคำว่าไร้ค่าอีกต่อไปแล้ว มันมีคุณค่าในวันนี้แล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้หนึ่งวันเต็มๆในจังหวัดระยองนะครับที่ผมพาทุกคนนะครับมาที่อำเภอบ้านค่ายนะครับเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ในธีมรักโลกของเราเนี่ยผมเห็นเลยนะถึงความสำคัญของการลดปริมาณขยะ และก็การจัดการขยะนะครับอย่างที่สักครู่นี้ที่ผมพาไปมานะครับเป็นจานกาบหมากนะครับลดปริมาณขยะ ลดปริมาณพลาสติกนะครับแล้วก็ต่อยอดให้กับกาบหมากที่เขามีเยอะในชุมชนของเขาด้วย มาต่อที่นี่เลยครับโอ้โหธนาคารขยะออมทรัพย์บ้านไผ่ครับที่นี่นะครับเขาเอาขยะพลาสติกต่างๆเนี่ยที่ไร้ค่านะครับเอากลับมารีไซเคิลหรืออาจจะเอาไปทำเป็นการ upcycling ก็ได้เป็นการสร้างมูลค่าให้กับชุมชนด้วย ถือว่าสุดยอดจริงๆครับ แต่ก่อนจากกันนะครับฝากไว้หน่อยละกันนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่และก็คนรุ่นเก่านะครับเวลาจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกประเภทนะครับจะได้เป็นการช่วยลดภาระให้กับชุมชนเหล่านั้น หรือถ้าให้ดีนะครับถ้าเกิดว่าเห็น U-turn drop point ของ GC เนี่ยคุณก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าขยะเหล่านั้นเนี่ยนะครับสามารถนำไปรีไซเคิลใช้อย่างคุ้มค่าแน่นอนนะครับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ At My Way ทางสายสุขนะครับต้องขอบคุณนะครับการเดินทางดีๆนะครับขอบคุณ GC มากๆเลยนะครับครั้งหน้านะครับ At My Way ทางสายสุขปี สาม ผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดระยองห้ามพลาดวันนี้ครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาละครับมาถึงคำถามประจำสัปดาห์นี้แล้วนะครับคำถามก็คือมีอยู่ว่าถ้าพบสัญลักษณ์ GC Compostable Label บนบรรจุภัณฑ์แสดงว่าบรรจุภัณฑ์นั้นผลิตจากอะไร ระหว่างข้อ A ไบโอพลาสติก หรือข้อ B ใบตอง พร้อมบอกนะครับว่าชอบช่วงไหนของรายการแล้วก็เพราะอะไร ผู้ที่ตอบคำถามถูกและให้เหตุผลโดนใจทีมงานที่สุดนะครับรอลุ้นรับของรางวัลจาก GC ได้เลย สามารถตอบคำถามผ่านทาง Facebook GC ได้ตั้งแต่ตอนนี้ และติดตามรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลท้ายรายการสัปดาห์ต่อไปได้เลยครับ อันนี้คือไม้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยท่านนายกนี่แกล้งผมมะเนี่ย เอาไม้ฟาดหัวผมรำคาญผมมะเนี่ย เหรอตะกี้ฟาดผมเลยนะ ไม่สอยหรือไม่เปลี่ยนหลอดไฟฮะเนี่ย แล้วมันสอยยังไงฮะเนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวจะสอนนะครับ
แดดร้อนให้เอามือบัง แต่ถ้าอยากมีการให้ยื่นมือมาเฮ้ยหน้าร้อนยกให้ไทย แต่น่ารักกว่าใครยกให้เธอเอ้ย